ก็สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาอีกแล้วกับ part สิบห้า ใน RealismCraft จมูกเต็มหน้า <laughs> อ่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ กลับมาอีกแล้วครับ ก็นะครับ ใน part ที่แล้วเราไป The End กันมาใช่ไหม เราฆ่า Ender Dragon ไปแล้ว แล้วเราก็ไปหาแร่เวริเดียมจนทำชุดเกราะได้จำได้ไหมครับ เนี่ย อ่าแต่ว่าคุณสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เนี่ย <laughs> ผม craft อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว คือมันมีอยู่ว่าตอนหนึ่งอ่ะผมจะใช้ขวานใช่ไหม คือว่ามันต้องทุบชั้นหนังสือครับ แล้วขวานผมเนี่ย เอ่อ ขวานผมมันมี Silk Touch มันเลยไม่ drop ไง ผมอยากได้หนังสือในชั้นหนังสือนะ ผมก็เลย craft ขวานนี้มาฮะ แล้วก็เจอ เอ่อ hidden ability ครับ ก็คือความสามารถพิเศษที่ซ่อนอยู่ครับ ซึ่งผมชอบมากเลยอ่ะ มันคือการที่เราทุบแล้วของมันเข้าตัวเลยฮะ โคตรดีอ่ะ ผมก็เลย craft ของมาแบบเออเกือบครบทุกอย่างเลย <laughs> เพราะว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะ แต่ว่าอาวุธผมไม่ได้ craft นะ เพราะว่าผมว่าดาบ Netherite ก็น่าจะแรงสุดแล้วแหละ อ้อแล้วก็นี่ครับ ผมได้ไฟล์ aspect แล้วเห็นไหม ก็เดี๋ยวผมพาไปดูฮะ ตอนนี้ผมมีคนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอ่านี่ฮะ คนครบแล้วฮะ ข้างบนก็เต็มเรียบร้อยครับ นี่เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ อ่า แต่ว่ายังไม่ได้ติดป้ายนะ อ่า เห็นไหม คนอยู่ครบเป็นที่เรียบร้อย ฝั่งนี้ก็เต็มแล้ว นี่ <laughs> ก็มี enchantment เกือบครบทุกอย่างแล้วล่ะครับ เหลือแค่ เอ่อ density ฮะ คือ density เนี่ย ผมมีขั้นแค่ขั้นสี่ฮะ เนี่ยฮะ ผมมีแค่ density สี่ แต่ density มันมีถึงห้านะครับ ผมก็เลย เอ่อ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหาที่หลังก็ได้ อ่ะ ส่วนวันนี้เราจะมาทำอะไรใช่ไหมครับ ผมคิดไว้ว่าผมจะมาสร้างบ้านให้ เอ่อ เจ้าพวกนี้ครับ เพราะว่ามันเยอะเกินไปแล้ว เห็นไหม ไอ้พวก เอ่อ Fletcher เนี่ย มันมีทั้งห้าตัว แล้วผมแบบว่า เออ ต้องสร้างบ้านให้มันหน่อยแหละ ผมก็เลยกะจะสร้างบ้านให้มันสักนิดหนึ่งครับ อ่ะ ที่คิดไว้ก็คงจะเป็นบ้านหลังตรงนี้แล้วกันครับ ก็มาครับมา เรามาเริ่มสร้างวางแปลนกันก่อนดีกว่า โอ้แต่มืดแล้ว ผมขอแลกไม้ก่อนละกัน มา มาครับมา เราเริ่มจากการวางแปลนก่อนเลยแล้วกันครับ อ่า สิ่งที่ผมอยากทำนะครับ คืออยู่ฝั่งนี้ โอเค อ่ะก็ได้ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวต้องเคลียร์ตรงนี้ออกหน่อยนะ เพราะว่ามันขวางทางการสร้างบ้านว่ะ <laughs> คือผมจะสร้างไว้ตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าอืมเนี่ยฮะ ต้นไม้มันก็ขวางใช่ไหม ไอ้นี่ก็ขวาง สงสัยต้องเคลียร์ก่อนครับ แต่รอมันเผาหินเสร็จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมค่อยย้าย ส่วนไม้เนี่ยตัดทิ้งไปเลยฮะ เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่เนาะอ่ะเนี่ยครับเผาเสร็จแล้วเอาออกแม่ง อืม โอเค โอ้โหแล้วของมันร่วงเต็มเลย <laughs> อ่ะหินเต็มเลย เราเผามาเยอะมากนะ เนี่ยครับหิน <laughs> เยอะมาก production อันใหญ่ของเรา แล้วก็ย้ายอันนี้ไปที่อื่นก่อนแล้วกันเอาเอามาไว้ตรงนี้ก่อน โอเคเราก็จะสร้างง่ายแล้วครับ โดยที่ไม่ต้องมีอะไรมาขวางเราแล้วเนาะ อ่ะนี่ครับ อืม เป็นไง ทางที่แบบว่าพวกขายของอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วเราก็มาซื้อของเขาได้ แล้วเขาก็ปิดร้านใส่หน้าเราได้อย่างนี้ด้วย <laughs> อืม ดูดิครับ คือแบบว่า ขุดไปแล้วแบบเราไม่ต้องเดินไปเก็บเลยอ่ะ โอ้โห คือผมชอบมากเลยนะ ไอ้ของวิริเดียมอันเนี้ยนี่ครับ เป็นไง โอ้โห ขุดง่าย ขุดสบาย ไม่ต้องเดินเก็บให้มันเลอะเทอะ โอ้ ชอบชอบแม่แล้วก็สวนนี่ก็คงต้องโละแล้วล่ะครับ เพราะว่าเราคงไม่ได้เก็บเกี่ยวแล้วแหละ เสียดายเนาะ ไอ้สวนนี้อยู่กับเรามาตั้งนาน เออ แล้วก็มีคนบอกว่าใช้เคียวแล้วมันจะทุบกระจายครับ ผมก็เลยลองใช้ดูนะ แล้วก็ทุบกระจายจริงครับ <laughs> มีประโยชน์มากเลยเนี่ย แต่ว่าเสียดายเนาะ มันใส่ Fortune ไม่ได้ฮะ มันใส่ได้แต่ Looting ซึ่งมันเอาไว้สู้กับม็อบอะครับ ถ้าใส่ Fortune ได้นี่คือแบบข้าวนี่แบบโอ้โห กระจายอะบอกเลย แล้วก็ผมเจอประโยชน์ของเกลือแล้วฮะ คือผมไม่รู้ล่ะว่ามันเอาไว้ทำยา strong potion หรือว่าทำอะไรได้ขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ว่าผมเจอประโยชน์ของมันอย่างหนึ่งแล้วฮะ อ่ะ นั่นก็คือการที่ถ้าเราอยากกลบดินใช่ไหมครับ เราก็แค่วางใส่เกลือครับ <laughs> มันจะจะกลบดินให้เราแล้ว เออ ก็ดีนะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันหาย เออ กูทำงี้แหละ หรือว่ามันทำให้ดินไม่กลายเป็นดินเขียววะ เออ อย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้แฮะ ก็ต้องลองดูไปครับ เพราะว่าเนี่ย เราใส่ตรงนี้ไว้ใช่ไหม ถ้ามันไม่เขียวแปลว่าชัดเลยฮะ เอ้ย มันก็ดีนะ เอาเป็นแบบว่าใส่ซอลแล้วทำให้ดินมันไม่หญ้าไม่ขึ้นนะครับ อ่ะ ผมก็มาสร้างบ้านต่อแล้วกัน มาวางโครงร่างให้เสร็จก่อน นี่ยังวางโครงร่างไม่เสร็จเลยแม่งเอ้ย ว่าแต่ต้นโอ๊กจะหมดแฮะ สงสัยต้องปลูกต้นโอ๊ก อ่ะ ได้ ปลูกต้นโอ๊กก็ได้ เอ่อ ไหนวะ มีหกสิบสี่ต้น ได้ได้ได้ เอ่อ ต้องเปลี่ยนที่ปลูก ปลูกตรงไหนดีวะเนี่ย อ่ะ มาปลูกฝั่งนี้ก็ได้ครับ อืม เราจะได้สร้างบ้านฝั่งนู้นเนาะ อ่ะ แล้วก็รอมันโตฮะ แล้วก็ทุกคนครับ ดูสิครับ จริงๆด้วยฮะ ดินมัน เอ่อ ดินมันไม่กลายเป็นหญ้าเขียวอะครับ เออ หรือว่าอันนี้มันกลายเป็น coarse dirt ป่ะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันก็หน้าตาเหมือนกันปะแยกไม่ออกเลย <laughs> ลองขุดออกไปดูสิ หืม มันเป็นดินอะไร เอ้ย กลายเป็น coarse dirt จริงด้วย อ้อ ถ้ากลายเป็น coarse dirt อย่างนี้ก็แปลว่าเราทำ coarse dirt ง่ายมากเลยครับ เราแค่ใช้เกลือเนาะในการโรยลงดินเท่านั้นเอง แต่ก็ อืม แม่อยากให้กลายเป็นพื้นหญ้าครับ <laughs> ไม่ได้อยากให้กลายเป็น coarse dirt ไม่เงยอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาขุดแล้วกัน เอาไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้ จะจะลืมปะวะ <laughs> หน้าตามันก็เหมือนกันซะด้วย อ่ะ เดี๋ยวมาโฟกัสกับการสร้างบ้านก่อนแล้วกันครับ อืม เค้าโครงหลักๆก็คงจะเป็นประมาณนี้ครับ อืม คืออันเนี้ย อันนี้คือคิดสดเลยครับ แต่ผมว่ามันน่าจะออกมาสวยนะ ในความคิดผมนะ <laughs> ดีนะไม่โดนที่กูสร้าง อ้าวโดนนี่หว่า ไอ้สัสเอ้ย <laughs> แม่ง มันมาจากไหนกันวะ โอ้ เจอแล้วครับ รูที่มันเกิดมากัน โอ้โห สงสัยต้องปักท็อตแถวนี้ละ มืด มืดจริง แม่ ก็ว่าอยู่มันมีตัวอะไรเกิดเยอะแยะวะ นี่ตอนเช้านะเว้ย มันมืดนี่เองครับ อืม ฆ่าก่อน อืม เออ แม่งเยอะจริงๆ ดูดิ โอ้ ฮะ น่าจะไม่มีตัวอะไรเกิดแล้วนะ ขอละ อ่ะ ทุกคนผมว่าประมาณนี้น่าจะได้ป่ะวะ คือผมไม่แน่ใจว่ามัน โอเคแล้วหรือเปล่า แต่ว่า อืม สำหรับผม พอใช้ได้นะ ก็โอเคแล้วแหละ นะ ผมว่าปูหลังคากันดีกว่าครับ อ่ะ เสร็จฝั่งหนึ่งแล้ว เหลืออีกฝั่งหนึ่ง ทำไม่ยากครับ ทำไม่ยาก ไปไปไป ฮะ เสร็จแล้ว ต้องลองลงไปดูข้างล่างสักหน่อยครับ อ่ะ ชึบ อ่ะ เป็นไงบ้าง อืม ก็โอเคละมั้ง อ่า อ่ะ ผมคิดว่าโอเคนะครับ เหลือเดี๋ยวเราใส่หน้าต่างตกแต่งนิดหน่อย ก็น่าจะสวยแล้วมั้ง แล้วก็ขูดหนังออกเนาะ เออ ผมว่าน่าจะโอเคแล้วฮะ อ่ะ ผมว่าเราขูดหนังเลยก็ได้ครับ อ่ะ เรียบร้อย ขูดหนังเรียบร้อย แล้วก็ เราวางสแลบเป็นชั้นสองกันดีกว่าฮะ ทุกคน เอ๊ะ แต่ว่าไอ้กล่องเหลืองผมไว้ไหนวะ เอ้ย เออ เดี๋ยวนะ เออ ผมเอาไว้ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ โอเค นึกว่าหายซะแล้ว <laughs> ชอบทำกล่องหายซะด้วย เอ้ย ไม่เป็นไร เจอแล้วเรียบร้อย งั้น งั้นเรามาสร้างกันต่อครับ อ่ะ ก็ได้ประมาณนี้ ไหนดูซิ อืม ก็สวยอยู่นะ ถึงว่าเป็นบ้านเล็กๆครับ อ่ะ ไม่เล็กนะ <laughs> เอาจริงๆก็ไม่เล็กนะ เออ เราเหลือใส่หน้าต่างอีกนิดหน่อยครับ ก็จะเสร็จแล้วของบ้าน The Fresher นะครับผม แล้วก็ผมจะคราฟอันนั้นด้วย มันคราฟยังไงวะ ไอ้ที่มันเป็นเป้ายิงอะครับ มันคืออะไรนะ Target เหรอ อืม ผมจำชื่อไม่ได้ฮะ ลองดูดิ Target นะ มันไม่มีอะ มันต้องใช้อะไรคราฟวะ ผมจำไม่ได้อะ Hay bale ปะ อ่ะ เราลองคราฟ hay bale มาก่อน แล้วไงต่อ มันชื่ออะไรครับ เอ่อ มันอยู่ในโหมด Redstone นะ ถ้าจำ เอ้ย นี่ไง นี่จริงๆด้วย Target ครับ โอเค แล้วทำไมพิมพ์เมื่อกี้มันไม่เจอวะ ไม่เข้าใจเลย อ่ะ นี่ครับ เราก็คราฟมาสองอัน อ่า เรียบร้อย อ่ะ เราเอาไปวางเลยครับ อ่ะ ชึบชึบ อ่า นี่ฮะ มันก็จะเป็นที่เอาไว้ยิงของพวก Fletcher นะครับ เพราะว่ามันทำเกี่ยวกับธนูใช่ไหม อืม ส่วนนี้ก็เป็นชั้นบนนะ เออ ก็โอเคอยู่นะ ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้แคบมากครับ แล้วก็เดี๋ยวเราวางสปรูซสักนิดนึง สปรูซหมด เออ ไม่เป็นไร หยิบเพิ่มได้ อ่า แล้วก็ต้นโอ๊กโตแล้วฮะ โอ้ ในที่สุด พอไม้โอ๊กเราหมดเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ใช้โคตรเปลือง อือฮึ มา เรามาทำทางขึ้นมาข้างบนตรงนี้ดีกว่าครับ เอ่อ หืม ขึ้นตรงไหนดีเนี่ย อ่ะ สมมตินี่ทางเข้าบ้าน แล้วตรงนี้มีทางออก แปลว่าทางขึ้นต้องอยู่ฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาทางนี้ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราทำทางขึ้นตรงนี้ขึ้นไปครับ ขอบันไดหน่อย โอเค ชึบ ชึบ อ่ะ แล้วก็ชึบ อ่ะ ประมาณนี้ อืม อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นบ้านของ Villager นะครับผม แล้วก็ผมอยากแยกห้องหน่อยวะอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกัน พอ Villager ขึ้นมาใช่ไหม มันก็จะเข้าประตูนี้ครับ แล้วก็เข้าไปนอนในบ้านครับ แล้วก็จะมีเตียงอยู่ ห้าเตียงอยู่บนนี้ฮะ ก็น่าจะพออยู่แล้วแหละ กว้างขนาดนี้เนาะ โอเค งั้นเรามาขูดหนังเลยก็ได้ครับ อ่ะ ไหนลองดูสิ ว่าเป็นไงบ้างจากข้างนอก แวบ อืม ก็ใช้ได้อยู่ครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ตกแต่งข้างนอกเลยนะ อืม แต่เอาจริงๆผมก็ไม่รู้จะตกแต่งข้างนอกยังไงเหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็ลองดูครับ อันนี้มันเป็นบ้านด้นสดมันก็อาจจะงงๆหน่อย ผมก็ไม่รู้ต้องทำอะไรเพิ่มบ้าง แต่จะลองทำสุดความสามารถ คือตอนนี้ผมจะหาไอ้ที่มันเป็นที่วางดอกไม้ แต่ผมไม่รู้มันคืออันไหนอ่ะ มันใช่นี้ป่าวะ ลองคราฟมาดูก่อน กูว่าไม่ใช่แน่เลย ชัดเลย <laughs> อันนี้มันอันใหญ่อ่ะ มันจะมีอันนึงที่เออมันอันเล็กๆหน่อยอะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนฮะ อืม เดี๋ยวลองอันนี้ดูก่อนสิ มันใช้ไงเนี่ย planter โอ้ยปลูกผักแน่เลย เออเอ้ย เราปลูกอะไรเนี่ย มันเป็น planter ไม่ใช่เหรอ อาจจะเอาไว้ใส่ต้นไม้อะไรเงี้ยเหรอครับ What the อ่ะ ไม่รู้ฮะ ใส่อะไรก็ไม่รู้ มันไม่ได้บอก อืม แต่ว่าผมอะพยายามหาไอ้ที่มันใส่ดอกไม้อะ แต่ไอ้ที่ใส่ดอกไม้มันไม่มีสูตรคราฟเฉยเลยอะผมอะ อืม แล้วกูจะรู้ได้ยังไงเนี่ย ฮะ ทุกคนผมขอบินไปดูหน่อยแล้วกันครับว่ามันคราฟยังไงวะ เพราะว่าบางทีเรา เอ่อ สมมติเราทุบบล็อกบล็อกนั้นมาใช่ไหมครับ บางทีมันก็ปลดล็อกสูตรคราฟให้เราครับ เพราะฉะนั้นผมจะลองไปทุบบล็อกนั้นดูฮะ แล้วดูว่ามันจะปลดล็อกสูตรคราฟให้เราไหมนะ ตั้งแต่ไอ้ไฟอันนั้นแล้วนะครับ ที่มันไม่ปลดล็อกสูตรคราฟให้เราอะ ทั้งที่เราทุบบล็อกอันนั้นแล้วอะ ผมก็งงกันนะ อันเนี้ยอยู่ที่นี่จำได้เลยว่า เห็นที่เนี่ยแหละ แล้วอยากคราฟมาก อ่า อันนี้เลยฮะ มัน เอ๊ะ ทำไมนะ เอ้า ก็ใช่นี่ มันคือ planter ถูกแล้วครับ แล้ว อ๋อ วางติดกำแพงแล้วมันจะกลายเป็นอย่างนี้เหรอ เฮ้ย งั้นเยี่ยมเลยฮะ โอเค ชัดแล้วฮะ งั้นเดี๋ยวเรากลับไปคราฟกันครับ เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรอะ จระเข้ดีว่า มีจระเข้ด้วยเหรอ เฮ้ย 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 <laughs> ตุ้มป่อง ตุ้มป่องอยู่นั่นแหละ โอ้โห แถวนี้จระเข้เยอะเลยนี่ว่า โอ้ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก น้องกัดไปเนี่ย ดูท่าน่าจะไม่เป็นมิตร <laughs> ปล่อยมันไปแล้วกันครับ มา มันมีบล็อกไหนที่เราต้องการอีกบ้างวะ อืม แม่แต่ผมชอบบ้านเขามากเลยเนาะเอ้ยแล้วเดี๋ยวนะเขาไม่อยู่แล้วนี่ว่า อ้าว กลับบ้านเกิดซะแล้ว สงสัยมันเป็น Wandering Trader เนาะมันก็หายไปตามกาลเวลาแหละครับโอเคงั้นช่างมันเถอะก็ที่เราจะมาดูก็แค่ไอ้อันเนี้ยนี่แหละแล้วมันเป็น planter จริงๆด้วยครับอืมแต่เป็น planter ที่เอาไปแปะข้างๆอะเนาะโอเคงั้นเรากลับกันกันเลยก็ได้ครับ อ่ะหูยดูดิครับบ้านเราเป็นไง มีบ้านตรงนี้แล้วมีบ้านตรงนั้นแล้วเฮ้ยเริ่มใหญ่เริ่มเป็นหมู่บ้านนี่แหละที่ผมอยากทำมาตั้งนานแล้วคือผมชอบทำหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเนาะแต่ว่าไม่เคยทำได้แบบสักที อ่าไหนลองสิ อ่าจริงๆด้วยนี่แหละที่อยากทำอืมอย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยเหลืออันนี้อีกอันนึงขอแปะตรงนี้หน่อย อ่ะ แปะจึ๊บอ่า อืมก็สวยแล้วนะ เอ่อขอเอาดอกไม้มาใส่หน่อยสงสัยต้องใส่ดอกป๊อปปี้ไหม ใช่ไหม อืม เราเอามาสองอัน โอเคจ้า ไหนใส่ดอกป๊อปปี้หน่อยใช่หรือไม่ แว็บอ่าใช่ครับอืมสวยงาม นี่ นี่แหละที่อยากใส่โอ้ยน่ารักอ่ะ อ่ะผมต้องเคลียร์ดินตรงนี้ทำพื้นหน่อยนะครับเป็นพื้นหินแล้วกันเนาะ อ่ะเรียบร้อยแล้วก็เอา หินมาวางพื้นครับผม มาวางพื้นครับ อ่ะเรียบร้อย วางพื้นอืมมันก็จะ หน้าตาแบบ <laughs> นิดนึงแหละนิดนึงคือสังเกตไหมทุกคนผมอะทำประตูตรงนี้เพิ่มเห็นไหมครับก็คือผมอะจะขยายรั้วครับรั้วเนี้ยเป็นแค่รั้ว temporary ครับแล้วเดี๋ยวผมจะขยายรั้วให้มันใหญ่ขึ้นครับเพราะหมู่บ้านเรามันเล็กแค่นี้มันเป็นหมู่บ้านไม่ได้หรอกถูกไหมเออเพราะฉะนั้นผมจะขยายรั้วให้มันใหญ่ไปเลยครับกว้างไปเลยฮะแต่อาจจะไม่กว้างมากขนาดนั้นหรอกแต่ก็กว้างกว่าอันเนี้ยก็เพราะฉะนั้นผมต้องอุดตรงนี้ไว้ก่อนครับให้วิลเลเจอร์เราอยู่แค่ภายในข้างในก่อนครับ ไม่งั้นถ้าเราทำเปิดไว้ใช่ไหมครับเดี๋ยวมีซอมบี้มีอะไรมากัดตุยนะเพราะเรายังไม่ได้ทำรั้วทำอะไรอะเนาะวิลเลเจอร์ก็จะโดนบังคับแค่ว่าเข้าบ้านนี้ได้แต่ห้ามออกบ้านตรงนี้นะครับเพราะตอนนี้ข้างนอกยังไม่ปลอดภัยอ่ะประมาณนี้แล้วกัน โอเคเพราะฉะนั้นผมว่า ไอ้ตรงเนี้ยผมเปิดประตูได้แล้วแหละ เพราะว่าผมอุดไว้ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้เปิดให้เข้าได้แล้วอ่าเพราะตอนนี้เอ่อตรงนี้อุดไปแล้วออกไปได้ใช่ไหม ตรงนี้ก็ เปิดเข้ามาได้แค่ตรงนี้แต่ว่าออกไปไม่ได้โอเค นี่แหละประมาณนี้ โอเคนี่ฮะเอ๊มาทดสอบบ้านตัวเองเหรอ <laughs> ก็บ้าน Fletcher ก็น่าจะใกล้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เหลือแค่เฟอร์นิเจอร์ภายในนะ แต่ว่านี่แหละ ตกแต่งภายใน สิ่งที่กูเกลียดที่สุดในโลก โอ้โห ทำยังไงดีเนี่ย อ่ะ เริ่มแรกเลยผมขอเอาไอ้พวกงานเนี่ยไปวางไว้ตรงนู้นก่อนครับ อ่ะ เพราะว่าจะได้ให้มันอยู่ในที่ที่ของมันนะครับ เนี่ย วางตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ มืดพอดีเลยครับ เพราะฉะนั้นเราย้ายคนมาข้างในบ้านนี้ได้แล้ว อ่า ผมขอย้ายไอ้พวกนี้มานอนในบ้านก่อนนะครับ อืม นมๆ มา เดี๋ยวจะย้ายบ้าน พวกหนุ่มๆต้องไปนอนที่นู่น มาเลย มากันให้หมด โอเค ก็ค่อยๆวางไปครับ มันก็จะค่อยๆตามมานะ โหแต่มืดมากเลยว่ะ ต้องปักท็อตไว้สักหน่อย เรายังไม่ได้ปักไฟอะเนาะ ฮะ ขึ้นมา ขึ้นมา นี่ฮะ แค่นี้ก็จะเรียบร้อยแล้ว อ่า ขึ้นมาแล้ว นี่ นี่ มากันหมดแล้ว โอเค ขึ้นไป ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วเราก็วางอันนี้ด้วยด้วยกัน ชึบ ชึบ อ่า เรียบร้อยฮะ อ่า เราเอาท็อชออกมาปักหน่อยแล้วกันครับ เพราะตอนนี้มันมืดเหลือเกินเนาะ <laughs> อ่ะ ก็นอนกันเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวนะ ผมให้มันลุกมารับงานก่อนแล้วกัน รับงาน อ่า รับงานเรียบร้อย อ่า คนนี้รับงาน โอเค รับงานเรียบร้อยครับ แล้วเรารอมาดูตอนเช้านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างตอนมันทำงานนะครับ อ่ะ ชึบ เช้าแล้ว เช้าเรียบร้อยไหน หนุ่มๆ ทำงานเป็นยังไงบ้าง เนี่ย พอมันลงมา มัน มันก็จะมาทำงานตรงนี้ครับ เห็นไหม เออ แล้วเราก็จะมาแลกของอย่างนี้ได้ เออ นี่ครับ แล้วพอเราเดินเดินในเมืองอย่างเงี้ย เราก็จะเดิน อ่า ขอแลกหน่อย ขอแลกหน่อย อะไรอย่างงี้ เออ ดูดีนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ของตัวข้างหลังอีกที่หนึ่ง ที่เป็นสำหรับ Fletcher อีกสองตัวนะครับผม อ่ะ เพราะคนเราเยอะเหลือเกิน <laughs> นี่ครับ พอมันมายืนมันก็จะยืนกันอย่างนี้ครับ อ่ะ เห็นไหม นี่ อ่า อย่างที่คิดไว้อย่างนี้เลยครับ อ่า นี่ครับ แล้วพอมันทำงานเราก็จะแลกของกับพวกมันได้ง่ายๆอย่างนี้เลย เออ ตรงนี้ก็จะเป็นใจกลางหมู่บ้านฮะ ซึ่งเนี่ยเราก็จะมีคนขายทุกอย่างเลย อ่า คนขายสติ๊กก็อยู่ตรงนี้ คนขายหนังสือก็อยู่ฝั่งนี้ เออ มันก็สะดวกดีไหมครับ อ่า ทุกคนครับ เราก็ได้สร้าง Fletcher House เป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับ part นี้ผมว่าก็ได้เวลาอันสมควรแล้วล่ะครับ ผมขอปิดคลิปไปเท่านี้แล้วกัน แล้วก็ part หน้าผมกะว่าผมจะไปหา bamboo ครับ เพราะว่าดูจากการสร้างบ้านหลังนี้แล้ว <laughs> เหนื่อยมากเลยว่ะ คือไดแก๊สมันก็ดีแหละ แต่ว่าน้องก็อืมกวนส้นตีนนิดหนึ่งอะ <laughs> ไม่รู้ดิ <laughs> มันบินแบบกวนติงมากเลยอะอ่ะ ก็ part หน้าเราจะไปหา bamboo ครับ แล้วก็อาจจะไปเจออย่างอื่นก็ได้นะครับ และผมได้ข่าวว่ามีบอสอยู่ใน jungle ด้วยนะ <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นเจอกัน part หน้าครับผมบ๊ายบายครับรักทุกคนมากนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจริงๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยแหละทั้งๆที่ผมหายไปนานแต่ทุกคนก็ยังติดตามอยู่โอ้ผมตื้นตันใจจริงนะครับผมอ่ะก็เจอกัน part หน้าครับผมบ๊ายบาย